สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคน คลิปนี้ก็เอาไข่เอาอีหยังมาฝากพี่น้องละจ้าเข้าฤดูหนาวอย่างเต็มที่ ถ้าผู้ใดบ่เป็นไข้ก็คือถือว่าบ่ได้เข้าฤดูหนาวเนาะจ้าเนาะ จะหนาวจะร้อนเฮาก็จะต้องเป็นไข้เนาะจ้าเนาะ อ่านี่เป็นต้นคริสต์มาสเนาะจ้าเนาะ เป็นเทศกาลที่แต่ละบ้านต้องมีต้นคริสต์มาสเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แอนจะเสนอเมนู ย่างเนื้อแดดเดียว ตากแห้งพี่น้องแอนอยากกินไหมจ้าแอนเอามาไปซื้อเนื้อหมูมาได้อ่า สองกิโลนี่ล่ะจ้าซื้อมาอันแทะไอ้ถุงหนึ่ง แล้วก็จะเอาว่าจะไปเฮ็ดไอ้ หมูตากเตาผิงนี่ล่ะจ้าช่วงนี้บ่มีแดดดอกแต่ว่าพอดีที่บ้านมีเตาผิงเตาผิงใส่ฟืนเนาะจ้าเนาะ ก็เลยจะถือโอกาส ย่างให้มันแห้งๆผึ่งให้มันแห้งๆตากให้มันแห้งๆนะพี่น้องจ้านี่จ้าซื้อเนื้อหมูมาแล้วเฮาก็ควรเอ่อ เอาเกลือเนาะพี่น้องเนาะมาล้างๆมาถูๆเมือกกับกลิ่นคาวเขาจะช่วยลดได้เด้อจ้าเด้อนี่ล่ะจ้า ก็เนื้อก็งามเติบอยู่จ้าแอนมากินเนื้อแบบสันคอหมูจ้าเพราะว่ามันสิมีมันแทรกนำจักหน่อยถ้าเป็นเนื้อล้วนเลยมันสิแข็งแล้วมันสิกระด้างเนาะพี่น้องเนาะ แอนก็จะมาหั่นเนาะจ้าเนาะ มันใหญ่อีหลีพี่น้องจ้าสองโลกว่าอยู่ที่สิบห้ายูโรนิดๆเนาะจ้าเนาะตีเป็นเงินไทยก็สิประมาณอ่า หกเจ็ดร้อย หกเจ็ดร้อยประมาณนี้เนาะจ้าเนาะแอนก็จะมาหั่นพอ ชิ้นตัวนี้แอนจะเอามาหั่นเป็นอ่า เอามาหั่นแบบซอยอีกเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะหั่นบางๆจักหน่อยเพื่อที่จะว่าเราเอาไปตากแล้วมันสิได้ เอาไปผึ่งกับเตาผิงน่ะจ้ามันสิได้แห้งไวๆเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าก็หั่นซอยๆไปมันแซ่บเด้อพี่น้องถ้าบ่ติดมันนี่มันบ่แซ่บเนาะมีผู้ใดเอ่อมักคือกันบ่ ถ้ามันเนื้อล้วนๆเลยจังซี้มันสิมันสิบ่แซ่บพี่น้องจ้า หูย เนี่ยจ้า ก็แซ่บเติบพี่น้องก็มักถิ่มเดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนแอนก็ยังสิไปหั่นเนี่ยขนาดก็สิหนาขึ้นจักหน่อยจ้ะ เอามาหั่นแบ่งไว้แอนสิแบ่งไว้แต่เฮ็ดอ่า ว่าจะเฮ็ดแล้วแต่เราอยากล่ะจ้ะแต่ว่า คลิปหน้านี่คิดว่าจะ เฮ็ดกะเพราหมูพี่น้องจ้ะเพราะว่าอยากกินกะเพราหมูเนาะจ้ะเนาะ หั่นไว้จ้ะหั่นแช่ฟรีซไว้แล้วก็ถุงละ แต่ละบ้านเลยจ้ะแอนจะหั่นถุงละสี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อที่จะเอามาเฮ็ดได้ ส่วนแฟนเพิ่นก็สิเอาไว้ถ้าย่างจ้ะเพิ่นว่าเมนูขอย่างเด้อว่าซั้นพี่น้องก็เลยว่าโอเค ย่างก็ย่างข้อยก็ว่าจั่งซี้พี่น้อง ข้อยก็เอานี่ ยัดใส่ถุง ถุงหนึ่งสี่ชิ้นพี่น้องจ้าจั่งซี้ล่ะวิธีการถนอมอาหารถ้ามีตู้แช่ฟรีซนี่ก็ดีจั่งหนึ่งพี่น้อง เฮาหั่นแช่ฟรีซไว้ถ้าเฮากินบ่หมดนี่มันเสียดายถ้ามันเน่าเนาะจ้าเนาะหั่นแล้วก็แช่ฟรีซไว้ก่อนเลยจ้า มันจั่งสิบ่เสียดายของเนาะจ้าเนาะ ถ้าว่าบางเทื่อเฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ละมื้อน่ะบางเทื่อกินข้าวมาจาก ที่ทำงานหรืออาจจะอาจจะง่ายๆแค่ต้มมาม่าจั่งซี้แหมจ้ะก็แล้วๆไป ส่วนจันทร์ถึงศุกร์นี่ลูกกับสามีก็หารร้านอยู่แล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดดอกจ้ะเพราะว่าได้เฮ็ดงานแล้วเนาะจ้าเนาะแอนก็จะเอาไปแช่ห้องฟรีซจ้ะ หมูที่แอนหั่นแล้วแอนก็สิมาใส่กระเทียมพี่น้องจ๋าปรุงคือบ้านเฮานั่นล่ะจ้าน้ำมันหอยน้ำตาล ผงชูรสแอนสิบ่ได้ใส่ดอกจ้าเพราะว่ารสดีเนาะจ้าเนาะมันมีผงชูรสอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะเฮาก็ใส่ลงไปพี่น้องจ๋าหมักลงไป อัตราส่วนในการหมักหมักนี่ถ้าแบบ ผู้ใดไอ้มักรสชาติใดก็แค่แบบว่าประมาณแบบหนึ่งต่อหนึ่งถ้าใส่สองช้อนก็สองช้อนจั่งซี้แหมจ้ะถ้าผู้ใดมักหวานหลายก็น้ำตาลสามช้อนน้ำมันหอยสองอิหยังประมาณจั่งซี้นะจ้ะ ถ้าเรามักรสใดโดดเด่นเราก็ใส่ตัวนั้นหลายเพิ่มขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะนี่ก็แซ่บรสชาติแซ่บเสียดายข้าวเหนียวบ่มีพี่น้องจ้ะแต่ว่าก็มีข้าวหอมมะลิอยู่จ้ะก็นึ่งไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้ะ ก็มักๆอ่ามีเตาผิงที่บ้านดีจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเราอยากกินแคบหมู อยากกินอิหยังที่แบบตากแห้งจั่งซี้ก็แค่เอาไปผึ่งไว้อะแค่คืนเดียวพี่น้องจ้ะตื่นขึ้นมาเขาก็แห้งเลยจ้ะ ประหยัดบ่มีแดดก็บ่เป็นหยังช่วงนี้ก็คือแบบเออใช้เตาผิงให้มีประโยชน์เลยพี่น้องจ้ะแอนก็นวดๆหมักๆเนาะจ้ะเนาะแอนใส่น้ำมันหอยนำไปน้ำมันอันน้ำมันอันนั้นแหมน้ำมันงาลงไปนำพี่น้องมันจั่งหอมเนี่ยจ้ะแจ่วเสร็จสิ้นสำหรับมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินซอสน้ำมะขามเปียกพี่น้องจ้ะฝรั่ง มึง ซอสน้ำมะขามเปียกให้ฉันเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้โอเค จัดไปตัวมะขามเปียกก็มีแซ่ตัวบัดนี้พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะนี่ก็เป็นเตาผิงใช้ให้เป็นประโยชน์เลยบางคนว่าอย่าเอาไฟใส่มื้อนี้สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้องจ้าก็เอามาย่าง ก่อนที่จะย่างก็เอาน้ำมันใส่นำจักหน่อยพี่น้องจ้า แล้วแอนก็จะ ปรุงใส่รสดี เอารสดีใส่นำจักหน่อยเด้อมันได้แซ่บ ที่จริงก็หมักไว้ก่อนก็ได้พี่น้องจ้าแต่ว่าแอน เสร็จสรรพนะมื้อนี้มีอารมณ์แบบว่าเออขี้คร้านจักหน่อยแหน่จั่งซี้นะบ่ต้องหมักดอกก็คือเอารสดีอะโปะๆตบๆจักหน่อยพี่น้องจ้าแล้วก็ขึ้นเตาผิงย่างไปเลยแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า ช่วงเวลาย่างก็บ่ให้เสียเวลาพี่น้องจ้าแอนก็เอาหมูที่เราหมักนั่นล่ะจ้ะเอามา ตาก เรียงใส่ถาดตะแกรงพี่น้องจ้าเพื่อที่จะ เอาไว้ทั้งคืนเลยจ้ะตอนแรกจริงๆอะประมาณจักห้าหกชั่วโมงจั่งซี้เขาก็แห้งดีแล้วนะจ้ะเนาะเพราะว่าไฟมันร้อนจ้ะแอนจะวางไว้ข้างๆเอ่อเตาผิงเลยจ้ะสะดวกสบายมากๆพี่น้องจ้าคืออยากกินเอ่อ ข้าวจี่ใส่ไข่ขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวต้องจัดแน่นอนพี่น้องจ้าข้าวจี่ใส่ไข่นี่บ่ได้กินโดนแล้วนี่จ้ะแอนก็จะผึ่งไว้ข้างเตาผิงจั่งซี้ล่ะจ้ะอืม ควันถามว่า <laughs> ควันระอุเต็มบ้านเลยพี่น้องจ้าแต่บ่เป็นหยัง เพิ่นบอกว่ากลิ่นหอมของอาหารเพิ่นว่าบ่ซีเรียสเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้อง ควันมันก็ทูขึ้นทั้งบนบ้านเนาะจ้าเนาะแอนก็ได้แล่นขึ้นไปเปิดหน้าต่างพี่น้องดูดไอ้เครื่องอันดูดควัน ทั้งบนบ้านซอยจ้ามันเอาบ่อยบ่ได้มันเหม็นพี่น้องจ้าย่างเสร็จแล้วก็มาหั่นจ้าหั่นแบบสไลด์อะสไลด์เอียงเอียงมีดนิดนึงพี่น้องจ้าสิได้บางๆเนาะจ้าเนาะก็เป็นเมนูอีกอาหารไทยที่แบบเมนูนึงที่ฝรั่งได้ลองแล้วต้องติดใจนะจ้าเนาะ เนี่ยจ้ะมักยิ่งมักด้วยรสดีเนี่ยอืมชูกำลังในความอร่อยไปอีกแบบเลยพี่น้องจ้า นี่จ้าก็นั่งกิน กันไปพี่น้องจ้าอาการก็คือแบบทรงๆอ่ะปวดหัวเจ็บคอแต่ว่าก็ต้องฝืนกินจ้าถามว่ารู้รสชาติบ่บ่รู้ดอกจ้า เฮาก็เฮ็ดไปเนาะจ้าเนาะก็กินเอากินเอาแห้งพี่น้องจ้าสิได้กินยาแล้วก็นอนเนาะจ้าเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บ
ครับ ครับ
ครับ
<laughs> โอ้ยเบิ่งเลยพี่น้อง ตรงไหนที่มีไขมัน บีออก บ่มักคือพ่อเพิ่นนั่นล่ะจ้ะ ไหนจะรู้ว่าเนื้อหมูติดไขมันแซ่บขนาดไหนเอาดูพิจารณา อืม นี่ล่ะพี่น้องจ้ะ สิ่งที่กินยากก็คือเขาบ่กินไขมันนี่ล่ะจ้ะ แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บครับ
พึ่งมาได้ประมาณเอ่อแอนตากไว้ประมาณจักเอ่อสามชั่วโมงนี่แหละจ้ะแอนก็ มากลับจ้ะกลับข้างที่จะให้แห้งกว่านี้เนาะจ้ะเนาะแอนมีความรู้สึกอยากกินแบบทอดออกมาแล้วแบบแข็งๆจักหน่อยจังซี้ที่ที่จริงส่ำนี้ได้แล้วเด้จ้ะเอาไปทอดสามารถกินได้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะกินกับข้าวเหนียวนี่เออกับ ใบไอ้ปลาแดกบองจ้ำปลาแดกบองนี่เข้ากันปะโถแล้วพี่น้องนี่มันก็เป็นเมนูที่แบบเฮาเฮ็ดไว้แล้วแบบแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ กลับมาจั่งซี้ถ้าเฮ็ดงานเมื่อยก็คือ ก่อนไปเฮ็ดงานแอนก็จะหุงข้าวหรือว่าแช่ข้าวไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะถ้าว่ามื้อใดเราอยากกินข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวจั่งซี้จ้ะ กลับมาก็แค่เอาลงกระทะทอดแป๊บเดียวนึ่งข้าวคราวเดียวได้กินเลยจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะหลังจากมาตอนแลงพี่น้องแลงคักๆเลยประมาณสองทุ่มอะจ้ะดึกแล้วล่ะค่ำเขาเอิ้นค่ำบ่แลงแล้วล่ะเนี่ยจ้ะ เนื้อแบบว่าไอ้หมูที่ตากไว้อะจ้ะแห้งดีมากๆจ้ะพี่น้องจ้ะแอนก็จะเก็บใส่กล่องไว้จ้ะ ที่จริงอะอยากจะแรปไว้อยู่เด้จ้ะแต่ว่าแอนว่ามันแรปบ่ได้ดอกจ้ะเพราะว่าถ้าเฮ็ดแต่ละเทื่อเฮ็ดแนวกินแต่ละเทื่อมีผู้กินซอยจ้ะก็คือสามีแล้วก็ปู่เพิ่นก็กินซอยส่ำนี้คือกินแค่สองสองสองคาบพี่น้องจ้ะหมดเลยจ้ะ ส่ำนี้แหละจ้ะเพราะว่า ทุกบ้านทุกคนน่ะอยู่บ้านกินนำยกเว้นลูกชายกับลูกสาวเนาะจ้ะเนาะเขาก็กินแค่กัดนิดๆหน่อยๆซิมรสชาติก็บ่ถูกปากเพิ่นเพิ่นก็บ่กินจั่งซี้จ้ะ นี่จ้ะแห้งสนิทแล้วแอนก็สิมาทอดพี่น้องจ้ะแอนคืออยากกินนำอ่ะ ข้าวเนาะจ้ะเนาะบ่รู้รสชาติก็บ่เป็นหยังพี่น้องจ้าเพราะว่าเนื่องจากที่เราวางแผนไว้แล้วว่าเออจะกินจั่งซี้แหมแต่ว่าก็เป็นไข้ก็บ่เป็นหยังจ้ะก็กินไป กินแล้วก็ขอแต่ว่าได้กินยา พี่น้องเอ้ยยามบ่สำบายพี่น้องว่ากินแล้วมันบ่รู้รสชาติกินแล้วมันบ่ บ่แซ่บบ่เป็นหยังพี่น้องจ้าขอแต่ว่าให้เรา กินข้าวลงไปให้ได้แล้วเราก็กินยานอนหลับพักผ่อนร่างกายของเราก็สิฟื้นเร็ว มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้าเนาะแอนหวังว่าวันจันทร์แอนจะ ไปเฮ็ดงานได้ตามปกติเนาะจ้าเนาะแอนก็จะกินข้าวกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนให้ได้มากที่สุดเนาะจ้าเนาะ นี่จ้ะ ก็มีกินยา เฮ็ดงานก็ปวดหลังพี่น้องจ้ามีความ ปวดหลังมากๆเลยจ้าแล้วก็ยังมามีไข้จั่งซี้ก็กินยาแก้ปวดยาพาราพี่น้องจ้า แล้วก็ตอนแลงจั่งซี้แอนก็สิกินยาแก้แพ้นำช่วยเรื่องภูมิแพ้เนาะพี่น้องเนาะแอนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าดูแลสุขภาพตัวเองนำเด้อจ้าเด้อ